มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัชรากร ย่าพรหม คุณครูโรงเรียนชุมชนห้วยไผ่นะคะ ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ รู้สึก อ ขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้บริหาร และก็เพื่อนร่วมงานที่อยู่ในโรงเรียน และก็ในเครือข่ายสถานศึกษา ดิฉันก็รู้สึกใจหายนะคะ ใจหาย แต่ก็ ในกฎของธรรมชาติก็คือ มีทุกอย่างก็มีเริ่มต้น และก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามกฎของธรรมชาตินะคะ เราจะต้องทำอกทำใจ เมื่อเราทำในสิ่งที่ผ่านมาเราทำให้ดีที่สุดแล้ว เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องอำลา มันก็ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ท่านบุคลากรทางการศึกษานะคะ ทุกๆท่านทั้งในโรงเรียนชุมชนห้วยไผ่อำเภอโขงเจียม แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศเลยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีกำลังใจในการทำงาน ถือว่าเราได้ทำบุญทำกุศล แล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ไปด้วย มีรายได้ แล้วก็เลี้ยงชีพตัวเอง ได้ทำบุญทำกุศลไปด้วย คือวิทยาทาน ขออันดับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่าน ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้อย่างมีความสุขเต็มที่เต็มความสามารถของตนเองนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับการทุกงานทำงานตลอดไปนะคะ ขอเป็นกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้ง